วันนี้จะมาสอนทำ ทีเชิ้ตใน Roblox แบบไม่เสียตังค์จ้ะ เข้าไปใน Google ก่อน เราจะเลือกเป็น อืม เอ่อ อันไหนดีวะ งั้นเราเลือกเป็นอันนี้ แล้วก็กดค้าง แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพ รอแป๊บหนึ่ง ขอดูก่อน ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว กดเข้า Roblox รอแป๊บหนึ่ง กดที่จุดสามจุดหรือเพิ่มเติม กดไปที่สร้างสรรค์ รอแป๊บหนึ่ง กดขีดสามขีด กดตรงนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะ กดตรงนี้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดคำตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาอันท้ายสุด แล้วก็กดปุ่มสีขาว แล้วก็กดตรงนี้เลือกรูปภาพ แล้วก็กดเลือก แล้ว แล้วก็ แล้วก็ ตั้งชื่ออะไรเลย เอจะตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ Y ทู K U O P แล้วก็กดตรงปุ่มตรงนี้นี่แหละ รอแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้ แค่นี้ก็ได้แล้ว กดกากบาทออก กดที่อวตาร กดที่ปรับแต่ง กดที่เสื้อผ้า กดเสื้อยืดแบบคลาสสิก ของใครบั๊ก ของใครบั๊กทำตามเรานะ ให้กดทิ้ง ให้กดลบใหม่ แล้วก็รอ ยาวเวอร์ มาพิสัก แล้วก็กดที่อวตารเหมือนเดิม กดปรับแต่ง ปรับแต่ง แล้วก็กดที่เสื้อผ้า เหมือนเดิม กดเหมือนเดิม แค่นี้ได้แล้ว